สวัสดีค่ะทุกท่านพบกับหมอแพรพรายกับการดูดวงรายวันประจำวันที่ 24 สิงหาคม 2568 วันนี้หมอจะมาชี้แนะแนวทางชีวิตให้กับทุกท่านตามวันเกิดเพื่อเป็นแสงนำทางให้ก้าวเดินอย่างมั่นใจในทุกย่างก้าวของวันใหม่นี้ค่ะ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ เป็นวันที่คุณต้องใช้สติ และความอดทนในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เข้ามาการเงินมีโอกาสได้รับข่าวดีอาจได้เงินคืน หรือผลตอบแทนที่รอคอยความสัมพันธ์กับคนรอบข้างค่อนข้างสดใสมีโอกาสได้พบปะ หรือพูดคุยกับคนที่คิดถึงพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีเขียวช่วยเสริมโชคลาภและพลังงานประจำวันคือการตั้งใจ และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค คนเกิดวันจันทร์วันนี้คุณจะรู้สึกโล่งใจในเรื่องที่ค้างคาใจมานานการเงินมีเกณฑ์หมุนเวียนดีขึ้นมีรายรับเข้ามาหลายทางความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนฝูง หรือคนรักจะมีความเข้าใจ และเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีชมพู จะช่วยเสริมเสน่ห์และความเมตตาพลังงานประจำวันคือการเปิดใจรับฟัง และให้อภัย สำหรับคนเกิดวันอังคารวันนี้เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ หรือวางแผนอนาคตการเงินอาจมีรายจ่ายเกี่ยวกับการลงทุน หรือการศึกษาแต่จะเป็นประโยชน์ในระยะยาวความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว หรือผู้ใหญ่จะได้รับการสนับสนุนพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีฟ้าเสริมสมาธิ และความสงบพลังงานประจำวันคือความกล้าหาญและความมุ่งมั่น คนเกิดวันพุธวันนี้คุณจะมีโอกาสดีๆ เข้ามาแบบไม่คาดคิด โดยเฉพาะในเรื่องงาน หรือธุรกิจการเงินมีโชคลาภเล็กๆ น้อยๆ หรือได้รับของขวัญความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน หรือหุ้นส่วนจะราบรื่นพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีขาวช่วยเสริมความบริสุทธิ์ใจพลังงานประจำวันคือความจริงใจ และความโปร่งใส คนเกิดวันพฤหัสวันนี้ เป็นวันที่ต้องระวังคำพูด และการสื่อสารการเงินยังคงต้องวางแผนอย่างรอบคอบระวังรายจ่ายที่ไม่จำเป็นความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ หรือเจ้านายควรรักษามารยาทพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีเหลืองทองช่วยเสริมบารมีพลังงานประจำวันคือความสุขุม และรอบคอบ คนเกิดวันศุกร์วันนี้คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องงาน หรือมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาการเงินมีเกณฑ์ได้ของถูกใจ หรือได้รับส่วนลดพิเศษความสัมพันธ์กับคนรัก หรือเพื่อนสนิทจะมีความหวานชื่นพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีแดงเสริมพลังใจพลังงานประจำวันคือความมั่นใจ และกล้าแสดงออก คนเกิดวันเสาร์วันนี้เป็นวันที่ต้องจัดการกับงาน หรือภารกิจที่ค้างการเงินมีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้าน หรือครอบครัว แต่สามารถจัดการได้ความสัมพันธ์กับคนในบ้านควรพูดคุยด้วยความเข้าใจพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีม่วงเสริมโชคด้านการงานพลังงานประจำวันคือความอดทน และการให้อภัย คติสอนใจจากจักรวาลวันนี้ ทุกความเปลี่ยนแปลงคือโอกาสสำหรับการเติบโต จงใช้ดวง เป็นเพียงแสงนำทางแต่ปลายทางนั้นคุณคือผู้เลือกเราจะพบกันใหม่ ในพรุ่งนี้จากจักรวาลสู่ใจคุณสวัสดีค่ะ